Flame Flame ของพี่ไว้14คำนะ Flame โอเค Fire Management Management แปลว่าการจัดการ
Manage
Management
Man Manage Manage
Ment
Man อุ้ย
แสดงว่าไม่ซ้อมนะเนี่ย มาคิดเอาใช่ไหม
Manage
เอออ่ะ emotion
แม่อยู่ที่เจอก่อน
อ่ะ emotion เห็นแล้ว emotion
Emotion Emotion Emotional เอ้ย
เออเลยไม่ต้องรีบ signal signal forever were โอเค frame FALE R E management เออ โอเค next voice voice
โอ้ voice เดี๋ยวก่อนนะ
system offer knowledge knowledge
อันนี้ตัว A อยู่ตรงนี้นะ
มี A เหรอ LEDGE
LEDG
LEDGE
LEDGE
ledge trouble
Trouble
ไม่ต้องเขียน knowledge ซ้ำอีกสัก5ครั้งเด้อ จบอันนี้แล้ว trouble T อะไรอะ TRO
TRUO
ไม่มี U ค่ะ มันต้อง O ก่อนค่ะ OUBLE นี่แหละ การไม่ฝึก คิดว่าตัวเองเขียนได้เมื่อวาน ตัวเองต้อง
แต่ว่าประมาณนั้นก็เขียน
เออเมื่อวานเขียนได้ไง วันนี้สลับไง โอเค ต่อ weather weather ต้องอย่าไปมั่นใจในตัวเองขนาดนั้นลูก เราต้องฝึกฝน street ฝึกใหม่ คำไหนที่ตัวเองพลาด รู้อยู่แล้ว TRETT โอเค go.